ไบร์ทวชิรวิชญ์เปิดตัวแฟนมีตครั้งแรก ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ได้โพสต์ภาพจากทาง Cloud9 Entertainment โดยเป็นโปสเตอร์ระหว่างหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์กับน้องแมว โดยงานนี้ได้มีข้อความไว้ว่า Bright Home Party Bright The First Fan Meeting 23-24 ธันวาคมนี้ ที่ Queen Sirikit National Convention Center Ballroom Hall 1-4 งานนี้ Presented by Lazada เลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับมีผู้สนับสนุนมากมายทั้ง Isuzu Grab Unlimit Vespa Vogue และ Flag Get Ticket ที่ www.theconcert.com ซึ่งงานนี้หนุ่มไบรท์ก็ได้ระบุข้อความบรรยายภาพนี้ไว้ว่า It's time to party ได้เวลามาปาร์ตี้กับ Bright and Friend ที่ Bright's Home Party ปาร์ตี้ที่ทุกคนจะได้สนุกไปกับเสียงเพลงดีเจสุดเฟี้ยว ที่พร้อมจัดเต็มความบันเทิงให้กับทุกคน ในบรรยากาศสุดอบอุ่นเข้ากับช่วงเวลาปลายปี ในสไตล์ homey ตามแบบของไบรท์งานนี้ราคาบัตรอยู่ที่ 2,500 ถึง 7,500 บาท วันจำหน่ายบัตร 11 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบัตรมีจำนวนจำกัด อยากให้แฟนคลับทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยค่ะ ไม่งั้นโซเอาไปก่อนไม่รู้เรื่องด้วยนะ เพราะแค่เห็นแค่โปสเตอร์แรกก็ดูน่ารักมากๆแล้ว ดูเป็นการเฉลิมฉลองแบบสุดๆ งานนี้ต้องมีน้องวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรมาเป็น guest พิเศษให้กับพี่ไบรท์อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากดูก็สามารถไปซื้อบัตรรอชมได้เลย ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์และวินเมธวิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ